และถึงเวลาที่เราจะมาชิงกันในศึกมวยรอบเงินไชโยสินเชื่อจำนำทะเบียน eight Man Tournament Championship หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ปอนด์ Ladies and gentlemen, bout number seven this evening is the final of our เงินไชโย tournament at one hundred twenty-seven pounds. So without further ado, let's meet our first fighter from the blue corner. He is twenty-seven years of age, stands one hundred seventy-eight centimeters tall, with a record of eighty-two fights with fifty-two wins and three draws, fighting out of Nakhon Ratchasima, Thailand. Please give it up for Berkman Luk Muang Phet. หกสิบเจ็ดเซนติเมตรชกมาแล้ว แปดสิบสาม ไฟต์ชนะ หกสิบหก และเสมอสองขอเสียงปรบมือต้อนรับโลตัสพุ่มพันธ์ม่วง
ปอนด์ ทางด้านโลตัสพุ่มพันธ์ม่วงครับปัจจุบันอายุ ยี่สิบสอง ปีครับ เป็นนักชกจากอำเภอท่าสองยางจังหวัดตากครับ ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนติเมตร ส่วน มุมน้ำเงินนะครับเบิกบานลูกเมืองเพชรครับอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีครับ จากปากช่องนครราชสีมาครับ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เซนติเมตรครับ นี่คือคู่ชิงชนะเลิศครับมวยรอบเงินไชโย
ก็เรียกว่าฝ่าฟันกันมาจนถึงรอบชิงชนะเลิศของทั้งคู่นะครับเส้นทางนี้ไม่ง่ายเลยนะครับ ต้องขอบคุณนะครับเงินชัยโยสินเชื่อจำนำทะเบียนโดยบริษัทในกลุ่ม เอส ซี บี เอ็กซ์ สินเชื่อเงินด่วนมากอนุมัติไวในหนึ่งชั่วโมงไม่ต้องมีคนค้ำไม่เช็คเครดิตบูโรสมัครวันนี้ไม่ต้องผ่อนสองเดือนแรกนะครับสนใจติดต่อสาขาเงินชัยโยทั่วประเทศหรือโทร ศูนย์ สอง เจ็ด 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 สาม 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 ครับ แหมนี่ครับนิ่งจริงๆครับวันนี้สำหรับโลตัสพุ่มพันธ์ม่วงครับ ก็ถือว่าเป็นไฟท์สำคัญอีกไฟท์หนึ่งเลยครับ ของเขาในวันนี้
รูปร่างก็อยู่ฝั่งของเบิกบานแล้วครับที่ได้ลอยครับชัดเจนเลยครับส่วนสูง จากข้อมูลที่เราได้มานี่ก็แหมหลายเซนอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าน้ำหนักเท่ากันครับหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์ครับ อ่ะนัดชิงชนะเลิศครับมาดีทั้งคู่ครับ ต่างฝ่ายต่างอยากที่จะมาคว้าแชมป์ครับก็ต้องมาวัดกันหน่อยนะครับบนเวที สามยก รู้ผล
ชนะเลิศได้เงินรางวัลไป แปดหมื่น บาทนะครับรองชนะเลิศ
อืม
สี่หมื่น บาท นี่ครับทีมงานของเบิกบานนะครับก็บริกรรมคาถาครับถอดมงคล คู่นี้เคยใช้บริการกันมาแล้วนะครับก็เบิกบานนะครับเป็นฝ่ายชนะโลตัสมา
อืม
วันนี้ก็ถือว่าได้โอกาสในการกลับมาแก้มืออีกครั้งนะครับสำหรับโลตัสครับ
ครับ อ่าแล้วครับยกที่หนึ่งครับ มวยรอบเงินชัยโยนัดชิงชนะเลิศครับ เบิกบานนี่เป็นประเภทสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บครับ เพราะว่ารูปร่างของเขานี่ชกกับใครไม่ค่อยจะเสียเปรียบครับ สรีระรูปร่างดีมากๆนะครับในขณะที่โลตัสนี่ครบเครื่องแล้วครับ ครบเครื่องเรื่องอาวุธมวยไทยนะครับ ขยับเดินครับเบิกบาน แหมถ้าเบิกบานตัวจริงต้องเดินครับถ้าถอยนี่แสดงว่าตัวปลอมครับเอาละครับต่อยหมัดต่อยหมัดอีกทีนึงครับ คือเดินแบบมีอาวุธนำเลยครับไม่ใช่เดินไปคว้าเข่า ตีอย่างเดียวครับ มีหมัดมีแข้งนำไปก่อนครับ ส่วนโลตัสยืนนิ่งๆแล้วหวดเน้นๆครับ เป็นมวยขวาแต่เตะซ้ายหน้าแม่นมากครับนี่ฮะ แข้งซ้ายหน้าวันนี้เตรียมตัวมาดีเอาเจอหมัด้อีกแล้วครับโอ้โหแม่นจริงๆครับหมัดของเบิกบาน
โอ ย แม่ก็ต้องถือว่าทำการบ้านมาเป็นอย่างดีทั้งคู่นะครับ เคยเจอกันมาแล้วเคยสัมผัสกลิ่นกายกันมาแล้วโลตัสก็เอาพยายามจะหวดซ้ายครับ เบิกบานไม่สนใจครับเหมือนที่คุณนุ้ยบอกแล้วครับไม่เดินหน้าไม่ใช่เบิกบานครับ เดินเบียดเข้าไปหาโลตัส แม่ซ้ายยังติดบัง โอ้โห หวดขวามาครับโลตัส
เป็นเกมที่ อันนี้ฮะวันนี้หมัดของเบิกบานถือว่าต่อยได้แม่นเลยครับ โอ้ตั้งแต่ต้นยกมานี่แกต่อยได้หลายหมัดแล้วนะครับอ่าแล้วครับแข้งซ้ายของโลตัสก็โต้มาเป็นระยะครับ โอ้มีอาวุธเด็ดทั้งคู่เลยครับ นี่เบิกบานยังไม่ทันได้ตีเข่าเลยนะ ออกหมัดก่อนครับแล้วก็ทำได้ดีด้วย นี่ครับโลตัสก็พยายามจะถีบทำลายจังหวะครับ เกมวงนอกนี่ถือว่าเป็นเกมที่เขาถนัดแล้วครับทางด้านโลตัส เดี๋ยวดูวงในอีกทีหนึ่งซ้ายในอีกทีหนึ่งซ้ายคืนเหมือนกันครับโอ้โหไม่มียอมกันเลยครับ
จะออกไม่ออกครับโลตัสครับ เบิกบานเดินเบียดเข้าไปยับซ้ายนำตัดล่างครับ แม่ก็มองตารู้ใจเลยครับคู่นี้ครับ หมัดหนึ่งสองยังไม่ถึง วงในครับเกาะเกี่ยวมากดมาตี แม่กรรมการแยกออกมาก่อนครับ
อืมแม่กำลังจะ กำลังจะคล้องตีครับ อาชีพถนัดของเบิกบาน อ่ะวงนอกตั้งเกมลุยต่อครับมีหมัดนำไปก่อนครับ เป็นหมัดนำทางครับ มีแข้งสับอ่ะแข้งซ้ายของโลตัสไม่โดนครับ ช่วงปลายยกที่หนึ่ง เอาละครับขวาบ้างครับ เอาคืนครับเตะมาเตะคืนครับโอ้โหสับขาทั้งคู่ เนื้อตัวดีครับวันนี้ฟิตเปรียทั้งคู่ก็อาแล้วครับขวามาขวาคืนเหมือนกันแล้วก็หมัดสุดท้ายเป็นของโลตัส
ผ่านยกแรกครับพักกันสักครู่ครับ
แน่นนะครับ ดูออกได้เน้นได้เนื้อนะครับ มาลุยกันต่อยกที่สองครับ ยังคงเป็นเกมที่เชื่อว่าเบิกบานน่าจะต้องเร่งเกมมากขึ้นแหละครับ เพราะว่าเป็นมวยเข่าอาชีพครับ ต้องตะกบ ประกบวงในแล้วครับยกนี้ครับ
ปัญหาคือโลตัสจะยอมให้ตีง่ายๆหรือเปล่าครับ โอ้โหแข้งขวามาแล้วครับโลตัสครับ เตะขู่ไว้เลยครับไม่ให้เบิกบานเข้ามาครับ เดินเร็วเข้าไปครับแข้งซ้ายไปครับเบิกบาน แหมอาวุธทันกันจริงๆครับคู่นี้คนละทีคนละคำครับ
อืม มีลูกถีบนำไปก่อนครับเบิกบานถีบอีกทีหนึ่ง โลตัสก็ไม่ได้ถอยเยอะนะครับนี่ฮะยืนใกล้ๆเลยครับ ปักหลักรอหวดแข้งโต้มีหมัดโต้ครับ ซ้ายติดบังครับ สับขาก็ไม่ถึงครับ
แหมคิดเยอะครับยกนี้ครับค่อนข้างจะคิดเยอะกันเลยครับออกแต่ละทีก็กลัวหลุดกลัวหลวมแล้วครับ ลากมาตีครับโอ้โหพลิกมาแล้วครับเบิกบานครับ
จังหวะวงในก็เริ่มจะ เริ่มจะตีได้บ้างครับ อ่ะค่อยๆหาช่องหาจังหวะเข้าไปครับแข้งซ้ายสาดนำไปก่อน จังหวะจังหวะนี้เป็นของใครครับ อ่ะทีอีกทีหนึ่งครับซ้ายเฉียวไป อ่ะต่อยหมัดเอาบวกหมัดบวกมาบวกไปโอ้โหดูครับมาทันกันเหลือเกินครับอาวุธของทั้งคู่ แต่ยังไม่ค่อยเข้าเป้าเท่าไหร่นะครับ อ่ะจังหวะเตะขวาต่อยหมัดไม่ถึงครับ สับขาคืนครับโลตัส
โอ้โหมาแบบเน้นๆจริงๆนะครับคู่นี้เอาแข้งซ้ายไปครับ เริ่มจะเน้นแข้งแล้วครับโลตัสครับ แหมขยับครับรอครับรอจังหวะครับเตะหลุดครับโลตัส เบิกบานขยับเตะซ้าย แหมขยับหลอกครับยับซ้ายไปครับเกี่ยวมาวงในตีได้ไหมครับอ่าโลตัสชิงตีก่อนครับเบิกบานตามคืน วงในครับเขย่าตี ไม่ชัดเจนครับยังไม่ชัดเท่าไหร่ครับ
อืม ครับแหมวงในนี่จับได้ก็ต้องรีบตีนะครับ แต่งตัวนานไปนี่กรรมการก็จะแยกเร็วครับ อ่ะดู จังหวะเอาละครับบวกหมัดแหมต่างฝ่ายต่างโดนเหมือนกันครับ ขยับเดินบ้างครับทางนั้นโลตัส แหมกลายเป็นว่าเบิกบานนี่เล่นฝีมือก็ได้นะครับ เอาละครับแข้งซ้ายมาขวาคืนสับขาอีกทีหนึ่งครับโลตัส อ่ะโอ้เป็นเกมชิงไหวชิงพริบชิงจังหวะกันครับช็อตต่อช็อตเลยครับคู่นี้
เกมเดินกลับกลายเป็นของโลตัสพุ่มพันธ์ม่วงนะครับตอนนี้เดินเข้าหาเบิกบานครับ เบิกบานนี่คอยรอจังหวะสองแบบนี้ครับแข้งซ้ายครับดีดเข้าไป ไม่ย่อท้อครับโลตัส อ้าวโอ้โหโดนขวาของ โลตัสเข้าไปครับหน้าสะบัดเลยครับ เข้าไปครับซ้ายหลุดยังไม่ถึงครับโอ้โหเจอแข้งซ้ายเบิกบานเอาเสียหลักครับเจอหมัดขวาแม่ต้องก่อนเลยครับลูกนี้ครับหมดยกซะก่อน เข้มข้นขึ้นเรื่อย ตัดครับ ยกนี้ไม่มียกหน้าครับ ตัดสินเลยครับใครจะเป็นแชมป์มวยรอบครับวันนี้ศึกมวยรอบเงินชัยโยครับหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์
นะยกสุดท้ายแล้วครับ เรียกว่าเป็นยก ตัดสินแชมป์เลยก็ว่าได้ครับยกนี้ใครทำได้ดีได้ชัดก็มีโอกาสชนะสูงครับ ดูฮะโลตัสชิงเดินเข้าหาเลยครับ เบิกบานเองก็ไม่ได้ถอยแล้วครับนี่ครับมีแข้งมีหมัดโต้ตลอดครับเตะขามาเตะขาขึ้นเอาดูวงในบ้างครับจังหวะล็อก ในจังหวะนี้ของเบิกบานครับ พยายามจะคล้องตี ไม่ชัดครับกรรมการแยกออกมาครับ คือแข็งทั้งคู่ครับวงในก็ตีกันลำบากหน่อยครับ
เคยชนะกันมาแล้วนะครับ เบิกบานนี่เคยชนะโลตัสมาแล้วนะครับแต่ว่าวันนี้โอ้โหโลตัสมาดีเหลือเกินครับนี่ครับเดินบุกเดินเข้าหาครับเอาเบิกบานมีแข้งขวาครับ เอาดึงจังหวะเอาเกี่ยววงในตี ป้ายหน้าตีเลยครับโลตัสครับ
ก็ยังคงเป็นเกมที่ ขยับเดินต่อครับ โลตัส เร่งหนักโหมหนักเลยครับยกนี้ครับโอ้โหแต่แข้งของเบิกบานนี่ครับกลายเป็นมวยฝีมือก็ได้ครับแหมปกตินี่จะเห็นเดินเออาเดินเสียบเออาเดินแทงครับแต่วันนี้นี่มี มีเกมที่หลากหลายครับมีแข้งมีเข่ากดลงมาตีครับจังหวะนี้ของเบิกบาน อ่า ลุยต่อครับเกือบเกือบสองนาทีครับ ยังพอมีเวลาให้กับทั้งคู่ อ่าทีครับเบิกบาน อ่าสับขาอ่ามีหมัด รบกวนอีกต่างหากครับ โอ้โห เอาละครับแข้งของโลตัสต่อยหมัดอีกทีนึงครับโลตัสเบิกบานจับใน จับในแล้วยังไงดีตีไหม ตีไหมไม่อาจมีเข่าโค้งของโลตัสครับก่อนจากหนึ่งดอก
โอ้บุกหนักเหลือเกินครับโลตัสพุ่มพันธุ์ม่วงนะครับในยกนี้ครับก็ไม่ยอมให้เบิกบานหายใจเลยครับ ต้องบี้ต้องติดเลยครับถ้าเดินแบบนี้ อย่าให้โลอาให้เบิกบานนี่มีช่องว่างในการออกอาวุธครับ ต่อไปซ้ายวืดครับ จะแทงเข่ายังไม่ได้ครับเบิกบาน โอ้ตีราคาให้กรรมการเห็นเลยครับ ตรงนี้ตีแต่ยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่
อืม อ่ะลุยต่อครับนาทีหนึ่ง นาทีสุดท้าย จะเป็นของใครครับ ยังคงเป็นโลตัสขยับเข้าไปครับขยับเข้าไปเบิกบานเองก็ตั้งรับอย่างเหนียวแน่นครับ รอบังรอโต้ครับเตะมาเสียบคืนเอายังไงสายหลุดครับ เบิกบาน แหมตอนนี้นี่เป็นเกมที่ เหมือนกับ นี่ฮะเหมือนกับป้องกันตัวแล้วครับตอนนี้ครับนี่ฮะ โอ้เน้นป้องกันตัวครับสำหรับทางด้านเบิกบาน
แม่แต่ก็แรงขึ้นมาเรื่อยๆนะครับโลตัสพุ่มพันธุ์ม่วงครับ ก็เดินแบบไม่มีหยุดเลยครับเบิกบานนี่รอจังหวะครับ ไปขวามา ถีบไว้ แม่แทบอยากจะวิ่งเข้าหาเลยครับโลตัสครับ แม่แต่ว่าเข้าไม่ถึงเลยครับ อาวุธของเบิกบานนี่มันจุกจิกจุกจิก โอ้โหสวนหมัดครับต้องก่อนเลยครับลูกนี้ครับสำหรับเบิกบานครับ โอ้วัดใจอ่านใจกรรมการแล้วครับคู่นี้ถือว่าค่อนข้างสูสีครับ
หมดยกสุดท้ายโอ้มั่นใจทั้งคู่ครับ
หมดยก